สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องกุ๊กเขมราฐค่ะสำหรับวันนี้กุ๊กมีเรื่องราวความน่ารัก และความประทับใจของแฟนคลับที่มีต่อลูกทุ่งสาวน้อยมากความสามารถ อย่างน้องต้นข้าวมาฝากกันค่ะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่คอนเสิร์ตในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ซึ่งปกติเราจะเห็นแฟนคลับเดินทางมาให้กำลังใจน้องต้นข้าว จากจังหวัดใกล้เคียง แต่ในงานนี้มีแฟนคลับท่านหนึ่งที่สร้างความฮือฮาและซึ้งใจให้กับทุกคน นั่นก็คือแฟนคลับจากเมืองเหนือจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แฟนคลับท่านนี้เดินทางมาไกลกว่า 700-800 กิโลเมตร เพื่อมาชมคอนเสิร์ตของน้องต้นข้าวสักครั้งในชีวิต เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ เพราะระยะทางไม่สามารถเป็นอุปสรรคต่อความรู้สึกที่เขามีต่อน้องเลย และไม่ใช่แค่มาชมเฉยๆนะคะ แต่ยังได้รับคำชื่นชมจากแฟนๆ ในความรักที่ทุ่มเทนี้อีกด้วย ซึ่งในคลิปล่าสุดน้องต้นข้าวได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยความซาบซึ้งใจว่า หนูอยากไปเชียงใหม่บ้าง ยังไม่มีจังหวะเลย หนูอยากไปทุกจังหวัดเลยค่ะ เป็นคำพูดสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ที่ทำเอาแฟนคลับยิ้มตามกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่า งานปิดกับงานเปิดที่น้องต้นข้าวไปแสดงนั้น แตกต่างกันอย่างไร เพราะบางทีเราก็เห็นน้องไปงานใหญ่ ๆ แต่บางงานก็ไม่ค่อยมีภาพออกมาเลย วันนี้กุ๊กจะมาอธิบายให้ฟังแบบง่าย ๆ เลยค่ะ งานปิดคืองานที่เจ้าภาพจัดขึ้นเฉพาะกลุ่ม เช่น งานเลี้ยงภายในองค์กร หรืองานส่วนตัวจะมีการจำกัดจำนวนคนเข้าชม ไม่ต้องการให้มีการเผยแพร่ภาพออกสู่สาธารณะ เพราะต้องการความเป็นส่วนตัวค่ะ งานเปิดคืองานที่เปิดให้คนทั่วไปเข้าชมได้ และอนุญาตให้ถ่ายรูป ถ่ายคลิป หรือไลฟ์สดได้ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้นั่นเอง อย่างที่เราเห็นตามคอนเสิร์ตใหญ่ ๆ หรือเวทีแสดงต่างๆ นั่นเอง และไม่ว่าจะเป็นงานแบบไหน สิ่งที่น่าชื่นชมคือน้องต้นข้าวก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดี และทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่เสมอ ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นบนเวที น้องก็รับมือได้อย่างมืออาชีพจริง ๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือบทเรียนสำคัญที่จะทำให้น้องเติบโตบนเส้นทางศิลปิน ได้อย่างแข็งแกร่งในอนาคตค่ะ เรามาเปิดตัวผู้ปิดทองหลังพระ ความสำเร็จของน้องต้นข้าวในวันนี้ไม่ได้มาจากความสามารถของน้องเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากบุคคลสำคัญสองท่านที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จมาโดยตลอดค่ะ ท่านแรกก็คือคุณยานีค่ะ แฟนคลับหลายท่านต่างชื่นชมคุณยานีที่เลี้ยงดูและอยู่เคียงข้างน้องต้นข้าวมาตั้งแต่เริ่มต้น บนเส้นทางไม้ทองคำเด็ก จนมาถึงการแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุน คุณย่าเป็นเหมือนแม่คนที่สองที่คอยดูแลและให้กำลังใจน้องเสมอ
และสิ่งที่สร้างความฮือฮาที่สุดในตอนนี้ก็คือ ภาพของคุณยานีที่ไม่ได้สวมหมวกค่ะ ซึ่งเป็นภาพที่แฟนคลับแทบจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลย และทุกคนต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม ในความสวยที่ดูอ่อนวัยลงอย่างน่าเหลือเชื่อ ซึ่งกุ๊กก็เห็นด้วยมากๆเลยนะคะ อีกท่านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ครูนิว ผู้ที่อยู่เคียงข้างและมีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้น้องมาถึงจุดนี้ได้ค่ะ ทั้งหมดนี้คือเบื้องหลังความรักความผูกพันที่ทำให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้ทำตามความฝัน และเติบโตอย่างงดงามในวงการค่ะ กุ๊กได้มีโอกาสฟังน้องต้นข้าวพูดถึงคุณยาแล้วก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ น้องเคยพูดไว้ว่า คุณย่าสอนหนูเสมอค่ะ ว่าอย่าคิดว่าตัวเองดัง อย่าคิดว่าตัวเองเก่ง เพราะโลกใบนี้คนที่เก่งและมีศักยภาพกว่าหนูเยอะ เราต้องคิดเสมอว่าเราเป็นแค่นักร้องนักเรียน หนูขอแค่มอบความสุขให้พ่อพ่อแม่ FC ทุกที่ และฝันว่าจะมีบ้านให้คุณยา ตอนนี้ฝันของหนูก็เป็นจริงแล้วค่ะ คำพูดง่ายๆ แต่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันและสำนึกในบุญคุณได้อย่างลึกซึ้งเลยนะคะ ภาพเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความรักและความผูกพันที่แน่นแฟ้น ไม่ใช่แค่ระหว่างน้องต้นข้าวกับแฟนคลับเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคุณยานีและครูนิวด้วยค่ะ แฟนคลับบอกว่ายานีเป็นแบบอย่างที่ดีของต้นข้าว และครูนิวมีส่วนร่วมอย่างมากในความสำเร็จของน้อง บางคนก็ชื่นชมในความทุ่มเท ว่าขอชื่นชมที่คุณยานีเลี้ยงน้องต้นข้าวมาได้ดีมากๆเลย และยังมีอีกหลายคนที่แสดงความรักต่อคุณยานีว่า ยานีไม่แก่เลยสวยค่ะ ขอให้คุณยาสู้ๆเพื่อธิดาต้นข้าว และเป็นคนที่มีจิตใจดีมนุษยสัมพันธ์ดีเยี่ยม ทั้งหมดนี้คือเบื้องหลังความรักความผูกพัน และการสนับสนุนที่ทำให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้ทำตามความฝัน และเติบโตอย่างงดงามในวงการค่ะ
ถ้าใครยังไม่รู้ว่าน้องต้นข้าวเป็นใคร มาย้อนฟังประวัติย่อๆกันค่ะ ประวัติของต้นข้าวสุปรียา ตาอุดม น้องต้นข้าวสุปรียา ตาอุดม หรือที่แฟนๆรู้จักในนามต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน เป็นสาวน้อยจากจังหวัดกาญจนบุรี เธอเริ่มฉายแววความสามารถในการร้องเพลงตั้งแต่วัยเด็ก โดยมีคุณย่าเป็นผู้คอยดูแลและฝึกฝนร้องเพลงให้ เส้นทางในวงการของน้องต้นข้าว เริ่มต้นจากการเข้าแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุน ซึ่งเธอสร้างปรากฏการณ์ด้วยการคว้าตำแหน่งแชมป์ถึง 68 สมัยทำให้เธอเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง และกลายเป็นขวัญใจของคนทั้งประเทศ ด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะและบุคลิกที่น่ารักสมวัย ในฐานะลูกหลานชาวเมืองกาญ เธอเป็นเด็กที่มีความกตัญญูและมุ่งมั่น การร้องเพลงของเธอไม่ได้เป็นเพียงการแสดงความสามารถ แต่ยังเป็นวิธีการหาทุนการศึกษา เพื่อแบ่งเบาภาระและสร้างอนาคตให้กับตัวเองและคุณย่า ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จคือคุณย่านีและครูนิว ความสำเร็จของน้องต้นข้าวไม่ได้เกิดขึ้นมาเพียงลำพัง แต่มีบุคคลสำคัญสองท่านที่คอยเป็นกำลังใจและผลักดันมาโดยตลอด คุณย่านีเป็นบุคคลสำคัญที่สุดในชีวิตของน้องต้นข้าว เนื่องจากเป็นผู้ที่เลี้ยงดูและอยู่เคียงข้างเธอมาตั้งแต่เด็ก คุณย่านีเคยเป็นนักร้องในร้านอาหารมาก่อน ทำให้มีพื้นฐานความรู้ด้านการร้องเพลง และเป็นผู้สอนร้องเพลงคนแรกของน้องต้นข้าว คุณย่าเป็นเหมือนคัมภีร์เพลงที่รู้เพลงลูกทุ่งทุกเพลง และเป็นผู้จัดการหัวใจที่คอยให้กำลังใจในทุกช่วงเวลา แม้ในยามที่ต้องเผชิญกับอุปสรรค เช่นการเปิดหมวกร้องเพลงในช่วงแรกที่มีคนติเตียน คุณย่าก็เป็นกำลังสำคัญที่ทำให้น้องกลับมาสู้ต่อได้ ครูนิวเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่สำคัญอย่างยิ่ง ครูนิวไม่ใช่แค่ครูดนตรีที่สอนโน้ตหรือจังหวะ แต่เป็นครูชีวิตที่สอนให้น้องต้นข้าวเข้าใจว่าทำไมต้องร้องเพลง ครูนิวสอนให้เธอใช้เสียงร้องเพื่อส่งต่อความรัก ความคิดถึง และความหวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรักที่มีต่อคุณย่า ครูนิวคอยให้โอกาสและเป็นผู้ที่จุดประกายให้เด็กหญิงธรรมดาคนหนึ่ง ได้กลายเป็นนักร้องเสียงมหัศจรรย์ที่ทำให้คนทั้งประเทศต้องจับตามอง สุดท้ายนี้กุ๊กขอเป็นตัวแทนส่งกำลังใจให้กับทั้งน้องต้นข้าว ที่มุ่งมั่นทำตามความฝัน คุณย่านีและครูนิว ที่เปรียบเสมือนครอบครัวที่อยู่เคียงข้างมาโดยตลอด รวมถึงแฟนคลับทุกคนที่มอบความรักและการสนับสนุนอย่างไม่เคยเปลี่ยนแปลง กุ๊กเชื่อว่าด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ จะเป็นพลังให้น้องต้นข้าว ได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ ให้เราได้ชมกันไปอีกนานแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้กุ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในข่าวหน้า สวัสดีค่ะ